สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Crypto Update อีกครั้งนะครับพวกผมเต้เดี๋ยววันนี้เราลองไปดูกันดีกว่านะครับว่าผมมีอะไรดีๆนำมาฝากเพื่อนๆกันบ้างนะครับพร้อมแล้วเราก็ไปรับชมกันเลย
คลิปนี้สนับสนุนโดย OKX OKX เป็นแพลตฟอร์มการเทรดคริปโตคู่ใจพี่ศรี มีฟังก์ชันการลงทุนต่างๆที่ใช้งานง่ายไม่ว่าจะเป็นตลาด spot ตลาด Derivative Futures Option รวมถึงฟังก์ชัน Trading Bot ซึ่งมี Bot Marketplace ซึ่งเราสามารถเข้ามาติดตามกลยุทธ์ต่างๆ ซึ่งมีการแชร์ไว้ใน Bot Marketplace ของนักเทรดที่มีประสบการณ์ ฟังก์ชันเทรดในตลาด futures รองรับทั้งนักเทรดมือใหม่และนักเทรดในระดับมืออาชีพ เพื่อนๆที่สนใจจะเปิดบัญชี OKX ผ่านลิงก์แนะนำของพี่ศรีจะได้รับส่วนลดค่าธรรมเนียมเทรด 25% ตลอดชีวิต ลิงก์สมัครอยู่ใต้คลิปนี้ครับ
จากที่เริ่มมานะครับเพื่อนๆจะเห็นได้ครับว่าปัจจุบันเนี่ยเรานะครับมีการทะลุนะครับจาก call option นะครับในที่ 29,000 นะครับแล้วก็ Real Max Pain เนี่ยขึ้นมาเป็นแค่ฐานที่ย่ำนะครับแล้วก็เป็นแนวรับนะครับทำเป็น higher low นะครับหรือว่า low ที่ยกสูงขึ้นนั่นเองนะครับปัจจุบันนะครับก็ราคานะครับก็อยู่ในช่วงของ 30,000 กับ 100 นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าปัจจุบันเนี่ยจะต้องดูกันอีกครั้งนะครับว่าปัจจุบันกราฟเนี่ยวิ่งไปทางไหนบ้างนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูกันอีกครั้งนะแต่ที่สำคัญเนี่ยตอนนี้นะครับ indicator นะครับอยู่ในช่วงของ 95 นะครับซึ่งผมมองว่ามันสูงเกินไปนะแต่ถ้าเกิดว่าเป็น time frame day นะครับก็ยังไม่สามารถที่จะบ่งบอกได้นะครับว่ากราฟมีการกลับตัวนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับกราฟอยู่ในช่วงของการกลับตัวของ Sto ในช่วงของขาขึ้นอยู่นั่นเองนะครับแล้วว่าถ้าเกิดเป็นใน time frame ของ 15 นาทีแล้วก็ 1 ชั่วโมงและ 4 ชั่วโมงเนี่ยตอนนี้นะครับก็จะเห็นสัญญาณนะครับการกลับตัวนะครับหรือการพักฐานก่อนชั่วคราวได้นั่นเองนะครับจากที่เพื่อนๆสังเกตได้นะครับจากตรงช่วงของ 29,000 นะครับที่เราเคยดูกันไว้ในช่วงของเดือนที่แล้วนะครับในรอบเดือนเนี่ยเราเคยดูกันไว้นะครับว่ามีโอกาสที่จะขึ้นไปถึง 30,000 กับ 174 นะครับซึ่งปัจจุบันนะครับราคานะครับขึ้นมาถึงจริงๆนะครับแต่ว่าสิ่งที่เราคาดหวังนะครับก็คือเป็นกรอบโซนสีชมพูด้านบนนะครับที่เพื่อนๆเห็นลูกศรผมชี้อยู่นะตรงนี้นะครับก็เป็นจุดสำคัญนะครับที่เราดูกันไว้ในช่วงของเดือนก่อนครับว่าจะขึ้นมาให้ได้นะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่มาถึงนะครับแต่ว่าไม่แน่นะครับตอนนี้ก็คือ time frame day เนี่ยเป็นใจแล้วนะเดี๋ยวไปดูใน Sto ของกราฟปัจจุบันอีกครั้งนะครับผมมองว่าตรงนี้ยังไม่มีจุดตัดลงนะครับใน time frame ของ 4 ชั่วโมงนะครับผมมองว่ายังมีโอกาสที่จะกลับตัวขึ้นไปได้อีกเยอะเลยนะครับแล้วก็ time frame day กับ week เนี่ยตอนนี้เนี่ยก็มีสัญญาณบ่งบอกนะครับเป็น 3 แท่งติดกันนะครับถ้าเป็น candle ของ Japanese เนี่ยก็สามารถที่จะ confirm ว่าเป็น bullish ได้อีกครั้งนะครับ ก่อนที่จะเข้าคลิปนะครับจะต้องไปดู settlement ของ option ก่อนนะครับเหมือนที่เราเคยดูกันไว้นะฝั่ง option ของฝั่ง Deribit นะครับอยู่ในวันที่ 7 นะครับศุกร์ที่ 7 ที่ผ่านมานะครับมีราคาอยู่ที่ 27855 นะครับแต่ว่าปัจจุบันนะครับถ้าเกิดดูของฝั่ง CME นะครับ CME อยู่ในช่วงของ 28045 นะครับทำให้เราเห็นได้นะครับว่าแนวโน้มของ CME เนี่ยสูงกว่าของ Deribit นะครับซึ่งแปลว่ากราฟในช่วงของวันศุกร์ค่อมมาวันเสาร์อาทิตย์และวันจันทร์นะครับจนถึงวันอังคารเนี่ยมีโอกาสนะครับที่กราฟนะครับจะปิดสูงกว่า 1045 และสามารถพุ่งทะยานกลับไปได้นะครับจากที่เราเห็นกราฟปัจจุบันเนี่ยจะเห็นได้นะครับว่าตอนนี้เนี่ยวิธีนี้ยังคงใช้ได้อยู่นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูกราฟปัจจุบันกันนะ แล้วก็มาถึงช่วงปัจจุบันนะครับเพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะว่ารอบนี้ทำไมคลิปลงช้านะครับเพราะว่าวันนี้อยู่ต่างประเทศนะครับแล้วก็พยายามอัดคลิปให้มันใหม่ที่สุดนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยกราฟนะครับก็มีการทำเป็น Doji Hammer นะครับมีโอกาสที่จะลงมาพักตัวได้นะครับซึ่งปัจจุบันนะครับเดี๋ยวต้องขอพูด option ก่อนเลยนะ option รอบนี้ปรับตัวขึ้นมานะครับแต่ว่าไม่ได้มากนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมีไส้ในที่บวกออกมาค่อนข้างเยอะนะครับเช่น option ของรอบนี้นะครับเป็น call 29,500นะครับส่วน put option อยู่ที่ 28,000 นะครับแต่ว่าถ้าเกิดไปดูที่ call option 29,500 เนี่ยจะเห็นได้นะครับว่าราคาที่แท้จริงเนี่ยอยู่ที่ช่วงประมาณของ 34,665 นะครับส่วนแท่งแดงที่มันคาดไว้เนี่ยเป็นแท่งแดงของรอบเดือนที่แล้วนะครับที่เราคาดหวังไว้นะครับว่าจะขึ้นมาตรงนี้นั่นเองนะแต่ถ้าเกิดว่าเราดูแล้วนะครับว่าตรงนี้เนี่ยพอมันมาถึงนะครับไส้ทะยานกลับขึ้นไปนะครับจนถึง call option เลยนะแต่ว่าพอแตะ call option ปุ๊บมีการ ลังเลนะครับตลาดเกิดความลังเลนะแต่ว่าลังเลเพราะอะไรเดี๋ยวเราไปเจาะกันอีกครั้งนะครับส่วน put option นะครับอยู่ที่ช่วงของ 28,000 นะ 27879 นะครับก็ตรงนี้นะครับก็กลายเป็นแนวรับนั่นเองนะครับจากที่ตอนแรกนะครับเราคิดว่าจะหลุดหรือเปล่านะแต่ว่าถ้าเราดูใน channel ของที่เราดูกันไว้ในรอบเดือนเนี่ยเราจะเห็นได้นะครับว่า channel ตรงนี้เนี่ยยังคงเป็นแนวรับที่รับอย่างแข็งแรงอยู่นั่นเองนะครับแล้วก็ไม่สามารถที่จะหลุดลงมาได้เลยนะก็ อย่างว่านะครับวันนี้มีข่าวเรื่องของ CPI ด้วยนะ Consumer Price Index นะเดี๋ยวเราต้องมาดูกันอีกครั้งนะครับว่าปัจจุบันเนี่ยจะมองเป็นอย่างไรกันบ้างนะเดี๋ยวผมพาไปดูข่าวพร้อมกันอีกครั้งนะ และปัจจุบันนะครับราคาตอนนี้นะครับก็อยู่ในช่วงของการเลือกทางนะครับว่าจะขึ้นไปต่อหรือว่าจะต้องลงมาพักก่อนนะครับแต่ถ้าเราดูจาก indicator นะครับทั้ง RSI แล้วก็ Stoch RSI เนี่ยค่อนข้างที่จะบ่งบอกนะครับว่าลงมาพักก่อนดีกว่านะตอนนี้ขอร้องเลยนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าจะวิ่งขึ้นไปอย่างนี้นะครับมันจะไปทะลุร้อยนะซึ่งมันมักจะไม่เกิดขึ้นนะครับก็จะต้องมีการพักตัวก่อนนะครับแต่เป็นการพักเพื่อไปต่อ นั่นเองนะส่วนตัวนะครับคิดว่าตอนนี้ต้องไปแล้วล่ะเพราะว่าทะลุกรอบขึ้นมาแบบอย่างมากมายนะตอนนี้ล้นหลามเลยนะโหเสียงของ bullish เนี่ยอยู่ใน Twitter กันเต็มไปหมดเลยนะครับตอนนี้เทรดเดอร์หลายๆคนเนี่ยก็เริ่มมองนะครับว่าเป็นขาขึ้นแน่นอนนะ ขาขึ้นแน่นอนนะครับเพราะว่าตอนนี้กราฟมันขึ้นมาแล้วนะครับก็ต้องพูดได้แหละ <laughs> โอเคตอนนี้นะครับเราก็ต้องดูนะครับว่าจุดที่พักตัวสำหรับคนที่ยังไม่มีของนะครับจะเข้าตรงไหนได้บ้างนะแล้วก็ตอนนี้ครับต้องมาดูนะครับว่าจุดตรงไหนนะครับที่น่าสนใจบ้างนะครับถ้าดูจาก scenario ที่มองแย่ไว้ก่อนแล้วกันนะแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปมองปัจจุบันกันอีกครั้งนะครับมองแย่ไว้ก่อนเนี่ยก็คือลงมาที่ Real Max Pain นะครับแล้วรับไม่อยู่นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นจุดตัดสินใจเลยนะที่เป็น crossing ระหว่างReal Max Pain นะครับว่าจะขึ้นหรือลงนะครับตรงนี้ต้องดูว่า CPI เนี่ยมีผลอย่างไรนะครับแต่ว่าอันนี้จะบอกถึง scenario ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ไปก่อนนะถ้าเกิดว่าลงมานะครับเป็นเส้นสีเหลืองนะครับอยู่ตรง Real Max Pain เนี่ยถ้าเกิดว่าหลุดทะลุลงมาเนี่ยก็จะอยู่ตรงที่ Put Option นะครับที่เป็น 27879 นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าลงมาแล้วเนี่ยก็ต้องมีเด้งอยู่แล้วนะครับ เด้งกลับขึ้นมานะครับ เพื่อจะทำเป็น lower high นั่นเองนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็น lower high แล้วเนี่ยก็ขึ้นกลับมาเป็น real max pain นะครับ จากที่กลายเป็นแนวรับนะครับ ก็กลายเป็นแนวต้านนั่นเองครับ พอหลังจากหลุดมาแล้วนะ พอหลุดลงมาแล้วเนี่ยค่อยลงมาที่ channel หลักของเรานะครับ ที่เป็น channel รายเดือนที่เราดูกันไว้ตั้งแต่แบบหลายเดือนที่แล้วนะครับ ตรงนี้ยังคงใช้ได้อยู่นะ ผมยังแทบไม่เคยเอาออกเลยนะครับ เพราะตรงนี้เนี่ยผมมองว่ามีนัยยะสำคัญนะครับ ของการขึ้นการลงของกราฟนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับข่าวด้วยนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามองนะครับ ปัจจุบันนะ เราจะมามองกันนะครับ ว่าถ้าเกิดว่ามองขึ้นเนี่ยขึ้นยังไงนะ ขึ้นเนี่ยก็คือมองว่าย่อพักตัวนะครับที่ Real Max Pain ก่อนนะครับ เพราะว่าเคยเป็นจุดที่ขึ้นของช่วงของ 2009 ในวันที่ 30 มีนาคมด้วยนะครับ พอลงมาแล้วเนี่ยตรงนี้เนี่ยกลายเป็นแนวรับและไม่หลุดนะครับ หรือหลุดก็เป็นแค่ไส้นะ แล้วก็คราวนี้นะครับจะเด้งขึ้นไปนะครับในช่วงของกรอบ 31,500 จนถึง 32,500 นะครับ ตรงนี้น่าสนใจมากเลยนะ เพราะว่าเราเคยดูกันไว้ในรอบของเดือนที่แล้วนะ ยังไม่เคยมาถึงเลยนะครับ แต่ว่ารอบนี้นะครับฝันของเราใกล้จะเป็นจริงนะครับ ตอนแรกก็ฝันว่าจะลงนะครับ ตอนนี้ก็ผมว่าฝันว่าจะขึ้นว่าจะง่ายกว่านะครับ ขึ้นเสร็จปุ๊บนะครับ ตอนนี้นะครับอยู่ในกรอบแล้วเนี่ยอาจจะเป็นการ sideway นะครับ แล้วก็วิ่งอยู่ใน channel ด้านบนนะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยค่อยกลับตัวลงมานะครับ แล้วก็อยู่ด้านล่างนะครับ ด้านล่างตรงนี้เนี่ยอาจจะลงมาเป็นแนวรับอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับ แต่ตรงนี้นะกลายเป็นแนวต้านก่อนนะ เพราะตอนนี้อยู่ตรงแนวต้านของ call option นะครับ แล้วก็จุดที่เราเคยบอกกันไว้นะว่าตรงนี้เป็นแนวต้านด้วยนั่นเองนะครับ หลังจากทะลุขึ้นไปได้เนี่ยค่อยกลายเป็นแนวรับอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ถ้าเกิดทะลุขึ้นไปได้เนี่ยไม่ต้องตกใจนะครับทำไมลูกศรมันถึงอยู่ตรงนี้นะครับ ความลับมันอยู่ซ่อนอยู่ใน CME นะครับ แต่เดี๋ยวพาไปดูกันอีกครั้งนะ โอเค ซึ่งจากที่เราดูกันเบื้องต้นนะครับ ในช่วงของกราฟ 4 ชั่วโมงนะครับ อาจจะยังไม่ค่อยเห็นความแตกต่างนะครับ หรือว่า Stoch RSI เนี่ยค่อนข้างที่จะขึ้นไปเยอะมากๆแล้วครับ แต่ถ้าเรามาดูใน time frame day นะครับ โอ้โห การตัดนี่มันช่างสวยงามจริงๆเลยนะครับ ตอนนี้กำลังขึ้นไปอยู่ด้านบนนะครับ เมื่อไหร่ที่จะขึ้นไปด้านบนนะครับ นี่ยังขึ้นได้อีกเยอะเลยนะ ถ้าเกิดว่าตรงนี้นะครับยังคงเป็นไปตามที่เราคาดการณ์อยู่นะครับ หรือเป็นการพักย่อตัวแค่ชั่วคราวนะครับ สามารถที่จะตัดสินใจนะครับ แล้วก็ขึ้นไปวัดกันด้านบนอีกครั้งหนึ่งได้นะครับ ก็มีโอกาสนะครับที่จะขึ้นไปอยู่ในโซนของกรอบสีชมพูที่เราเคยบอกกันไว้นะว่ามีโอกาสนะสำหรับเดือนนี้นะมีโอกาสที่จะได้เห็นกันจริงๆนะ time frame ของ day เนี่ยค่อนข้างสวยนะครับ แล้วก็เป็นแท่งเขียวแน่นๆเลยนะ ขึ้นมาทะลุ real max pain นะครับ ตอนนี้เนี่ยผมมองว่าสวยนะครับ ถ้าเกิดว่าดูจากเทคนิคในเรื่องของ time frame week เนี่ยก็เห็นได้นะครับว่าจากที่กราฟมีการเป็น doji นะครับ แล้วก็ยังลังเลเลือกทางอยู่เนี่ย ปัจจุบันนะครับก็ยังคงเลือกขึ้นอยู่นั่นเองนะครับ เพราะว่าแท่งเนี่ยมาค่อนข้างเป็นเนื้อที่เต็มแล้วนะ แต่โอเค แท่งนี้ยังอาจจะบอกยากนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันต้องใช้เวลาอีก 5 วัน 14 ชั่วโมงนะครับในการที่จะปิดแท่งนะ แต่ถ้าเกิดว่าแท่งนี้ยังคงเขียวเนี่ย ผมมองว่าสวยเลยนะ สายหมีอาจจะหน้าเขียวได้นะครับ ถ้าไม่มีstop loss นะ โอเค เดี๋ยวเราไปดู CME นิดนึงนะครับ นี่ก็คือความลับนะครับ <laughs> จากที่บอกมานะครับ ลับแต่ไม่ลับนะ ช่องนะครับที่เราเคยดูกันไว้นะครับ ว่าถ้าเกิดทะลุขึ้นไปได้เนี่ยจะสามารถขึ้นไปได้อีกเนี่ย gap ของ CME นะครับมีอยู่ที่ช่วงของ 34,000นะครับแล้วก็ 35,000ด้วยนะครับ ตอนแรกจริงอยู่นะครับว่าเราบอกว่า gap ด้านล่างก็มีนะครับ แต่ว่า gap ด้านบนมันก็มีนะครับ คือเราทำไว้ตั้งนานแล้วนะ แต่ว่าตอนนี้นะครับก็เป็นทีของขาขึ้นนั่นเองนะครับ สายหมีต้องก่ายหน้าผากเรียบร้อยนะครับ ใช้ขาก่ายไปเลยนะ ต้องดูนะครับว่าตอนนี้นะครับจะสามารถขึ้นไปได้จริง ๆ หรือเปล่านะครับ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยจะต้องผ่านในช่วงของ 32,000ไปให้ได้ก่อน ซึ่งเดี๋ยวเราไปดู option อีกครั้งนะ option block ของรอบสัปดาห์เนี่ยก็ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ แล้วก็ค่อนข้างมีแนวโน้มแล้วว่าจะปรับตัวขึ้นได้อีกนะครับ ก่อนจะเข้า ethereum นะครับ เราไปดู option block ของ bitcoin ก่อนนะ เพราะตอนนี้ bitcoin เรากำลังมานะครับ ของกำลังมานะ เราต้องรีบรีบตัดอะไรนะเหล็กกำลังร้อนต้องรีบตีนะครับ ถ้าเกิดมาดูของฝั่งบล็อกนะครับบล็อกก็คือเป็น volume ที่มี volume ที่หนานะครับ แล้วก็ค่อนข้างมีนัยยะกับการเหวี่ยงของกราฟนะครับ แล้วก็จะเป็น volume ที่รายใหญ่นะครับ เข้าทำการซื้อไว้นั่นเองนะครับ อันนี้จะเป็นเทคนิคหนึ่งนะครับที่เราเอาไปใช้ดูนะครับ อันนี้ก็recap ให้เพื่อนๆฟังอีกครั้งนะครับสำหรับคนที่เพิ่งมาดูนะครับ ปัจจุบันนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็น call option นะครับ หรือว่า long call นะครับ เราจะอยู่ที่ราคาในช่วงของตั้งแต่ 33,000 30,500นะครับ แล้วก็ 30,000นะครับ ซึ่งปัจจุบันนะครับราคาเนี่ยขึ้นมาแตะเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็เลยมองว่าในช่วงของ 33,000เนี่ยค่อนข้างมีนัยยะนะครับ ค่อนข้างที่มีโอกาสที่จะไปถึงนั่นเองนะครับ แต่ว่าต่อมานะครับ ตัวที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งที่ไม่แพ้กันเลยเนี่ย สามารถที่จะเกิดขึ้นได้แน่ๆนะครับ ที่มักจะเกิดขึ้นอยู่แล้วด้วยเนี่ยเป็น call sell นะครับ หรือว่า long put นะครับ ก็ long put นะครับ ถ้าเกิดว่าเขาขึ้นไปถึงแล้วเนี่ย หลังจากนั้นเนี่ยราคาดิ่งกลับลงมาเนี่ยเขาจะได้กำไรทันทีนะครับ ซึ่ง call sell นะครับหรือว่า long put นะครับอยู่ในช่วงของ 31,000 32,000นะครับที่ผมให้นัยยะหน่อยเนี่ยก็จะเป็น 31,000นะครับที่คิดว่าค่อนข้างมีนัยยะแน่ๆนะครับ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยลงเป็น 29,000 29,500เนี่ย28,500เนี่ยผมยังมองว่าตรงนี้เนี่ยผ่านขึ้นมาแล้วนะครับ ค่อยไปดูตัวของ put sell ดีกว่านะ ส่วน put buy นะครับ ตรงนี้volume ค่อนข้างจางๆนะ ผมยังมองว่ายังไม่ใช่นัยยะสำคัญนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็น put sell เนี่ย ตรงนี้เนี่ยมองว่าเป็นแนวรับที่น่าจะไม่หลุดได้นะครับ ถ้าใครอยากจะรับของเนี่ย ตรงนี้เนี่ยผมมองว่ามีนัยยะนั่นเองนะ ก็อยู่ในช่วงของ 29,000นะครับ ถ้าเกิดว่าบวกลบ1,000จุดสำหรับวันนี้นี่ไม่ใช่เรื่องใหญ่นะครับ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยวิ่งกัน 3,000 จุดมาแล้วนะ สบายๆนะครับ สำหรับการพักตัวในช่วง1,000จุดเพื่อพัก indicator นะครับ ให้มันสามารถที่จะกลับขึ้นไปแล้วก็ทะยานกลับไปในช่วงของ 33,000 34,000ได้เนี่ยผมมองว่าโอเคเลยนะ ซึ่งก็จะเป็นผนวกกับ CME gap นะครับที่ตอนแรกเรามองกันไว้นะว่าตรงนั้นนะครับมี gap ช่องว่างอยู่นั่นเองนะครับ แล้วก็เป็นช่องที่เราเคยดูกันไว้นะครับว่าลูกศรของเรามันพุ่งทะยานนะครับทะลุกรอบของ 31,000 32,000ขึ้นไปด้วยนะครับถ้าเมื่อกี้เพื่อนๆไม่ทันก็ลองกลับไปย้อนกลับดูนิดนึงนะ จะเห็นได้นั่นเองครับ ต่อมานะครับในส่วนของฝั่ง ethereum นะครับ รอบนี้เราก็เห็นได้ชัดเจนนะครับ ว่าทะลุ gap ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ gap ที่เราเคยเล่นกันไว้นะครับ ว่าถ้าเกิดว่าขึ้นสุดลงสุดเนี่ยก็เล่นกันอยู่ในช่วงข้างบนนั่นเองนะครับ แต่ว่าปัจจุบันนะครับก็เห็นได้ชัดนะว่าตอนนี้นะครับทะลุ gap ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ต้องยอมนะฮะ ต้องยอมนะมี stop loss นะครับหา previous high นะครับที่ผ่านมานะแล้วก็เป็นจุด stop ไปนั่นเองนะครับ เพราะว่าตอนนี้เจ้าไม่ให้เล่นสวิงแล้วนะครับ เจ้าบอกว่าจะขึ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวไปส่งครับส่งขึ้นดอยก่อน โอเคครับ ปัจจุบันนะครับของฝั่งของ call option นะครับปรับตัวราคานะครับขึ้นมาในฝั่งของ ethereum นะครับอยู่ในช่วงของ call 2,000 นะครับแล้วก็เป็น put เนี่ยอยู่ในช่วงของ 1,800 นะครับแล้วก็ราคาเนี่ยค่อนข้างที่ไม่ได้ต่างมากนะครับค่าของ call กับ put ที่แท้จริงเนี่ยอยู่ในช่วงของ 2029 นะครับส่วน put option นะครับอยู่ในช่วงของ 1799 นะครับซึ่งเท่าที่เราเห็นนะ real max pain นะครับที่แท้จริงเนี่ยอยู่ในช่วงของ 1901 นะครับราคาตอนนี้นะครับอยู่เหนือ real max pain นั่นเองนะครับแต่ว่าอันนี้นะครับปกติจะไม่ใช้ PA นะแต่ว่าอันนี้ก็วัดเป็น flag ไว้ให้แบบคร่าวๆนะครับเป็นแบบสังเขปนะครับให้เพื่อนๆเห็นได้นะครับว่า flag ที่เคยพุ่งทะยานกลับขึ้นมานะครับถ้าเอามาต่อธงเนี่ยอยู่เนี่ยก็เห็นได้นะครับว่ามาถึง 2,000 ได้จริงๆนะครับและถ้าเกิดผนวกกับว่าที่เรามองว่า Bitcoin นะครับมีโอกาสที่จะขึ้นเป็นราคา 31,000 32,000 และ 33,000 นะครับเราก็มองได้นะครับว่า ทำไม Ethereum จะไปด้วยไม่ได้นะครับเพราะว่า Ethereum เนี่ยค่อนข้างจะเป็นตัวที่เล่นกับ option นี่ไม่ยากนะครับถือว่าเล่นง่ายกว่า Bitcoin เพราะ Bitcoin เนี่ย500 จุด 1,000 จุดเนี่ยค่อนข้างมีผลกับภาพรวมของ altcoin นะครับแต่ว่า Ethereum เนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นตัว altcoin ที่มีความแข็งแรงนะครับแล้วก็ volume เนี่ยกับ OI Open Interest เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับสำหรับคนที่เล่นรายเดือนอยู่แล้วแล้วก็รายสัปดาห์นะครับตรงนี้เนี่ยผมก็เลยมองว่าให้เล่นตาม option อยู่นั่นเองนะครับแต่ว่าการรับเนี่ยก็ต้องหาจุดดีๆนะครับเพราะว่าเท่าที่เห็นตอนนี้เนี่ยจะเห็นได้นะครับว่ามี bear นะ <laughs> มี bear อยู่นะครับแต่ว่าอาจจะเป็นการเป็น bear ที่พักตัวนะครับขอแค่ RSI เนี่ยไม่หลุด 50 เนี่ยผมมองว่ามีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นไปได้อีกนั่นเองนะครับเพราะแม้ว่า time frame ของ 4 ชั่วโมงนะครับจะต้องพักตัวนะครับแต่ว่า time frame ใน time frame day เนี่ยผมมองว่า Sto เนี่ยยังคงสวยอยู่นะครับแล้วก็พักอยู่ที่50นะครับแล้วก็กลับตัวขึ้นเลยนะนี่ผมมองว่าสวยจริงๆนะ Ethereum นี่ค่อนข้างเป็นตัวที่น้องหมึกก็ค่อนข้างชอบนะครับลองดูกันอีกครั้งนะครับ 2,000 น่าจะมีโอกาสไปถึงได้นะครับและสำหรับอีกหนึ่งเหตุผลนะครับที่ถ้าเกิดว่าเป็นสายต่างชาติเนี่ยเขามักจะมองกันเนี่ยเขามองว่าเป็นช่วงกระต่ายโดดอีสเตอร์หรือเปล่านะครับเพราะว่าในช่วงของวันที่ 9 และ 10 นะครับของบ้านเราเนี่ยมีวันอีสเตอร์นะครับทำให้กราฟเนี่ยโดดขึ้นมาอย่างรุนแรงหรือเปล่านะครับจริงๆก็มันเป็นแค่มีมนะครับไม่ได้มีนัยยะอะไรแต่ว่าสิ่งสำคัญนะครับที่เราจะต้องมาดูเนี่ยอยู่ในช่วงของวันที่ 12 ที่เป็นวันพุธนะครับซึ่งอยู่ในช่วงเวลาไทยนะครับอยู่ที่ 1 ทุ่มครึ่งนั่นเองนะครับเป็นการประกาศตัวเลขของ CPI นะครับ Consumer Price Index นะครับตัวนี้นะครับมีค่อนข้างมีผลนะครับเพราะว่าปัจจุบันนะครับราคา previous ของรอบก่อนเนี่ยอยู่ที่ช่วงของ 6.0 นะครับรอบนี้ใน forecast อยู่ที่ช่วง 5.2 นะครับทีนี้นัยยะของมันเนี่ยค่อนข้างจะส่งผลกับเราโดยตรงนะครับการที่เปอร์เซ็นต์ของการใช้จ่ายนะครับอุปโภคบริโภคเนี่ยน้อยลงเนี่ยจะส่งผลต่อเราอย่างไรนะครับอันนี้เพื่อนๆเนี่ยจะต้องสังเกตให้ดีนะเพราะว่าตอนนี้ผมมองเห็นว่าแกลบเนี่ยมันค่อนข้างเยอะนะครับและสิ่งสำคัญที่เราจะต้องพูดกันตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นไปได้นะครับว่าราคาของกราฟเนี่ยค่อนข้างที่จะ price in ไปแล้วนะหรือว่าราคานะครับส่งผลไปเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับก็ค่อนข้างที่จะ ตัดโอกาสนี้ไปไม่ได้เลยนะว่าราคาเนี่ยอาจจะพุ่งขึ้นไปรับข่าวแล้วหรือเขาอาจจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าราคาของ CPI เนี่ยหรือว่าตัวเลขของการประกาศที่จะถึงเนี่ยมันมีผลอย่างไรนะครับน่าจะมี insight เรียบร้อยแล้วนะแล้วก็ราคาของกราฟเนี่ยตอนนี้ก็ส่งผลไปก่อนที่จะมีการประกาศแล้วนั่นเองนะครับเลยเรียกว่า price in นะครับ ราคานะครับในช่วงของ 5.2 กับ 6.0 เนี่ยมีผลอย่างไรนะครับ ราคาของการซื้ออุปโภคบริโภคครับถ้าเปอร์เซ็นต์ที่สูงกว่านะครับ เช่นรอบที่แล้วนะครับบอกว่า 6.0 รอบนี้ forecast ไว้ที่ 5.2 นะครับ ถ้าเกิดราคาที่แท้จริงเนี่ยหรือว่าการประกาศ actual ออกมาเนี่ยในช่วง 5.3 ถึง 5.9 เนี่ยหมายถึงว่าการซื้อของของคนเนี่ยที่ใช้ในการอุปโภคบริโภคเนี่ยจะต้องมีราคาที่ต่ำลงนะครับ แม้ว่าครั้งที่แล้วเนี่ยมี base ที่ 6.0 นะครับ ปัจจุบันเป็น 5.2 นะครับ ก็จะกลายเป็นว่า ซื้อถูกลงนะ แต่ก็ไม่ได้ถูกลงมากขนาดนั้น ก็ยังมีโอกาสที่จะทำให้กราฟดีนะครับ เพราะว่าเมื่อเราใช้ของซื้อในราคาที่น้อยลงเนี่ยทำให้ดอลลาร์เนี่ยมีการอ่อนค่าลงนะครับ ดอลลาร์ไม่แข็งทำให้ส่งผลต่อสินทรัพย์เสี่ยงได้ดีขึ้นนะครับ เช่นทองคำกับคริปโตนี่ก็จะขึ้น แต่ว่าจะขึ้นมากขึ้นน้อยเนี่ยแล้วแต่ในช่วงของ 5.3 ถึง 5.9 เนี่ยจะทำให้ราคาของคริปโตกับทองคำเนี่ยสามารถที่จะขยับตัวขึ้นได้นะครับ ผมเรียกว่า sideway up แล้วกันนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าต่ำกว่า 5.2 ขึ้นมาเนี่ย อันเนี้ยผมมองว่ากราฟเนี่ยสามารถใช้คำว่า to the moon ได้เลยนะ ราคาของ 34,000 เนี่ย 33,000 ที่เราเคยดูกันไว้ว่ามันมี gap ของ CME เนี่ยไปถึงไม่ได้ไม่ยากนะครับ เหตุผลหนึ่งที่จะทำให้กราฟเนี่ยดิ่งกลับมานะครับ เป็นนรกเลยเนี่ย ก็คือจะต้องมากกว่า 6.0 หรือ 6.0 ขึ้นไปนะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะ meaning ว่า ราคาของดอลลาร์เนี่ยยังคงแข็งแกร่งอยู่นะครับ แล้วก็การซื้อของอุปโภคบริโภคเนี่ยยังคงต้องใช้เงินที่มากอยู่นั่นเองนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยเขา forecast ไปแล้วนะว่าอ่อนลงแหละ แต่ว่ามากหรือน้อยอย่างไรนะครับ แปลว่าเราก็คงมีแนวโน้มนะครับที่คิดได้ว่า ราคาของกราฟเนี่ยอาจจะ price in ไปแล้วด้วยนะครับ มันถึงได้พุ่งขนาดนี้ครับ เพราะว่าลงมาตั้ง 0.8 นะครับ ถือว่าเยอะนะสำหรับ CPI นะครับ เพราะว่าส่งผลกับเราโดยตรงนะ หลังจากที่ประกาศ CPI แล้วนะครับ ก็จะส่งผลต่อ PPI ในวันถัดมาด้วยนั่นเองนะครับ ต้องดูตารางของน้องเมืองอีกครั้งนะ ก็ตรงนี้นะครับ ก็เขามองไว้ว่าจะเป็นวัน hedging นะครับ CPI และ Core CPI นะ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีการประกาศของ PPI ด้วยนะ และมีการประกาศตัวเลขของ ECB ด้วยนะครับ ที่เป็นของฝั่งอังกฤษด้วยนะ ตรงนี้เนี่ยวันที่ 12 13 เนี่ยผมค่อนข้างที่จะต้องจับตามองนะ เพราะว่ากราฟเนี่ย ค่อนข้างที่จะพุ่งแรง แรงมันดี แต่ว่าถ้าเราไม่ได้อยู่ในนั้นเนี่ยก็เริ่มไม่ค่อยดีแล้ว เพราะถ้าเราไปเข้ากลางทางเนี่ยเราอาจจะเจ็บได้นะครับ ต้องลองดูให้ดีนะว่าก็มี meaning นะครับว่าจะต้อง hedging นะครับ เพื่อจะต้องดูความเสี่ยงอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะการประกาศเนี่ยมีการสวิงได้เสมอนะครับ สำหรับ bar chart รอบนี้นะครับที่ไม่ได้เอาภาพรวมใหญ่มานะครับ เพราะมองว่าราคานะครับเมื่อมีการสวิงของกราฟที่รุนแรงเนี่ย bar chart มักจะใช้ไม่ค่อยได้นะครับ แต่ผมเห็นว่าแนวต้านของ pivot point ที่ 3 เนี่ยยังคงมีผลกับเราอยู่นะครับ และ pivot point ที่ 2 ด้วยนั่นเองนะครับ high สูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 33,555 นะครับ แต่ว่า pivot point ที่ 3 เนี่ยอยู่ในช่วงของ 31,500 นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะตรงกับของฝั่งของ option block นะครับ ถ้าเพื่อนๆสงสัยเนี่ยลองย้อนกลับไปดูได้นะครับ option block เนี่ยมีตรงนี้อยู่นะครับ ถ้าสมมติว่าขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งเนี่ยมีโอกาสนะครับว่าตรงนั้นอาจจะเป็นจุด hedging ที่ดีนะครับ hedging ก็คือ hedging ชั่วคราวนะ แล้วก็ถ้ามองว่าเป็น pivot point ที่เป็น support นะครับ อยู่ในช่วงของ 28,200 27,200 26,700 นะครับ เท่าที่เห็นเนี่ยจะคือจะลบทีละ1,000จุด 500 จุดนะครับ ตรงนี้เนี่ยค่อนข้างน่าสนใจนะ แต่ผมมองว่าจริงๆนะเนี่ย pivot point จริงๆเนี่ย 28,751 กับ 29,000 ที่เป็น low เนี่ย ผมมองว่าตรงนี้ก็น่าจะเอาอยู่แล้วนะ แต่ว่าถ้าเอาจุดที่safe สุดๆนะครับ สามารถที่จะเอาไปคำนวณ money manage ได้นะครับสำหรับการแบ่งไม้สำหรับคนที่เล่นหลายไม้นะครับ ผมก็เลยมองว่าตรงนี้เนี่ยยังคงมีประโยชน์อยู่นะครับ แล้วก็เลยเอามาเพื่อนๆดูนะครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยก็จะคำนวณมากับ moving average นะครับ แล้วก็จะใช้เป็น Fibonacci ด้วยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ต้องลองดูอีกครั้งนะว่าจะมา retest ตรงไหนนะครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับข้อมูลข่าวสารดีๆที่ผมนำมาฝากในวันนี้นะครับเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับกด subscribe ด้านล่างกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับก็อย่าลืมนะครับว่ายังไงพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับจะมี position อย่างไรเนี่ยก็ต้องรอให้มันขึ้นให้สุดนะครับหรือว่าลงให้ชัดๆก่อนนะมองดู indicator ให้ดีนะครับตอนนี้กราฟมันค่อนข้างสวิงแรงครับอย่าเพิ่งไปโลภนะตอนนี้เดี๋ยวจะเจ็บได้นะครับแล้วยังไงพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผมและทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครับ